สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่นะคะ เปลี่ยนบ้างเนาะ วันนี้เราเอาสำรับโอนสครูนะคะ มาเนาะ ก็คือลี่ชอบค่ายนี้มากนะคะ เด็กตินี่เนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเขานะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นของเด็กตินี่เหมือนกัน เด็กตินี่เหมือนกัน เด็กตินี่เหมือนกันนะคะ เอาสิ มีไหนอีกที่เป็นของเขาอีก ตอนนี้ในโต๊ะไม่มีแต่ว่าจริงๆก็มีอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยนะคะ คือเป็น FC นางนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะจะวันนี้หยิบ โอนสกูลมานะคะ พร้อมกับพี่พันตาลี่รู้สึกว่าพี่พันตาก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่รู้สึกว่ารีบไปเปิดกับลูกดวงส่วนตัวแล้วค่อนข้างที่จะออกมาแบบ ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กันนะทุกคน ใครรู้สึกว่าถ้าช่วงนี้ยาวเกินไปจังเลยแม่หมอก็กดสคิปข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะอ่านแบบกลับหัวด้วยโอเคปะ <laughs> พอ เปิดมาละรู้สึกว่าไพ่อะมันกลับหัวไปมาด้วย <laughs> นะคะ จะให้นั่งเรียงก็ไม่น่าจะไหว เพราะฉะนั้นเราจะอ่านแบบกลับหัวให้ฟังนะคะ ถามว่าลี่อ่านได้ไหมลี่อ่านได้แหละ แบบกลับหัวแต่ว่าไม่ค่อยได้อ่านเนาะ ไม่ค่อยได้อ่านก็เลยแบบ เนาะโอเค แต่ถ้าใครชอบแบบอ่านกับหัวนะก็บอกนะ บอกได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะสับไพ่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบสับแบบ แบบนี้นะ ขอแม่หมอใช้สมาธิด้วยนะจ๊ะโอเคปะ จริงๆอ่ะไม่ค่อยแนะนำให้ทำวิธีนี้ เพราะว่าไพ่จะงอนะคะ ไพ่จะงอ แต่ถ้าใครชอบก็อันนี้แล้วแต่นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ มาฝากคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ เผื่อเวลาช่วงไหนที่แบบ ลี่ ลงคลิปอะก็จะได้ขึ้นกับให้ทุกคนได้เห็นเนาะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไพ่ใต้สำรับใช่ปะไม่ได้ลี่ก็ต้องสับใหม่ สับใหม่ก็จะแบบ ไม่ท่องคาถาใดๆม้วนจอยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิด สถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขากันอีกรอบหนึ่งเนาะว่าหัวข้อเนี่ยวันนี้มันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรเรื่องราวหัวข้อจะไปในทิศทางไหนเพื่อที่จะได้อ่านไพ่ต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะนะ โอเคมา ขอครูบาอาจารย์นะคะที่ลี่เพิ่งไหว้เสร็จนะคะขอ ให้ลี่ได้อ่านไพ่ออกมาได้ตรงตามกับสิ่งที่ คนส่วนใหญ่ส่วนมากที่ได้เข้ามาดูหรือดึงดูดให้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้ครูบาอาจารย์ได้โปรดให้ลี่ได้อ่านออกมาได้ดีที่สุดอ่ะเนาะ แต่ถ้าใครดูบอกว่าฟังแบบคลิปนี้แล้วแบบไม่ใช่ไม่ตรงเลยเพราะฉะนั้นนี่พลังงานนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะเนาะแล้วก็ถ้าแบบ ก็ถือว่าฟังเป็นนิทาน ไปเนาะอย่าไปเครียดคิดมากนะคะฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ อันนี้แบ่งแล้ว แม่หมอก็อาจจะอื่นนิดหนึ่งนะ <laughs> ดึกแล้วว่าเนาะ อ่ะพลังงานนะคะหรือความสัมพันธ์ของคุณเขาเป็นยังไงบ้างขอ3ใบก่อน King of Swords 6 Six of Swords Two of Pentacles นะคะ อ่ะโอเคพอเป็นกลับหัวเนี่ยก็จะ เป็นอย่างนี้ออกมาเป็นไพ่เดทนะคะไพ่เดทกลับหัว อ่ะเดี๋ยวแม่หมอหยิบให้ดู ไพ่เดทกลับหัวกับ การอ่านแบบนี้นั่นแปลว่า มีใครคนหนึ่งนะคะ พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ มากๆแต่ด้วยเหตุและผล ที่ มันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะค่ะเนาะ เพราะคุณเริ่มใช้เหตุและผลเข้ามา ในความสัมพันธ์นี้นะคะจึงทำการกระทำอะไรบางอย่างออกไปนะคะเพื่อที่จะไม่ได้หล่อเลี้ยงในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะจะบอกว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แบบแรงๆเลยก็ได้นะคะ และในการออกมาจากความสัมพันธ์นี้ จะบอกว่ามันเหมือนจบนะคะมันเหมือนจะจบละการมุ่งหน้าออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ย6ดาบขึ้นมา จำใจออกมาแต่มันจะไม่จบจริงนะเพราะไพ่เดทกลับหัวนะคะ มัน ยังไม่จบนะเทปม้วนเนี้ย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะถ้าใช่ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ฟังกันต่อได้นะคะอ่ะป่ะ เก็บไพ่แล้วไปต่อจ้ามาอ่านพลังงานส่วนตัวกันนะ พลังงานส่วนตัวพลังงานรวมของทุกคนนะคะพลังงานฝั่งคุณนะคะ เป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ ผิดหวัง หวาดกลัว เป็นไปได้นะคะจากการกระทำที่ลี่เพิ่งอ่านไปอ่ะเขา เขาอาจจะ เป็นพลังงานของการใช้เหตุและผลหรือพยายามที่จะ รักษาในความสัมพันธ์นี้แล้วแต่มันไปไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันเลยทำให้ คุณดันไป เจอด้านที่ เขาพยายามจะไล่เราออกมาแต่ว่าแสดงกิริยาออกมาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้แล้วอ่ะ เรากลับรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันทำร้ายจิตใจเรามากแล้วก็โหดร้ายกับเรามากนะคะในพลังงานเนี้ยคือคุณผิดหวังในตัวเขานั่นแหละแล้วเขาก็ทำออกมาโดยที่เขาไม่คิดถึงใจคุณเลยนะคะเนาะ ตอนเนี้ยพอคุณจากไปแล้วอ่ะ เขาก็คิดถึงนะมีในมุมที่คิดถึงคุณในช่วงเวลาที่แบบบางช่วงเวลาที่มันเข้า มาสะกิดใจแต่แบบก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์ไว้เพราะว่าการกระทำของเขาเหมือนเป็นการขับไล่คุณทางอ้อมอ่ะ แล้วคุณจำใจที่ต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ยโดยที่คุณก็ไม่ได้เต็มใจมากหรอกที่จะเดินแต่ว่าสุดท้ายมันต้องเดินออกไปเพราะมันไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไปเพื่ออะไรแล้วนะคะเนี่ยมีการฝันถึงมีความคิดถึงความทรงจำดีๆมันกลับเข้าไปอยู่ในความฝันแต่หากว่าเป็นการกระทำเขาไม่สามารถที่จะ action อะไรกับคุณได้นะคะพลังงานเขาเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เนี่ย งงนะตอนที่มีอยู่ก็ไม่รักษาพอตอนเสียไปก็กลับเสียดายนะคะ คุณน่ะระแวงสงสัยนะคะมานานละว่าการกระทำของเขาอ่ะ มัน ไม่ชอบมาพากลเนาะคือเพราะมันเป็นความคิดนี้ไงพลังงานที่ขึ้นมาในตัวคุณน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าคุณน่ะโดนโกหกคุณโดนเขาปิดบังคุณโดนเขาซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง แล้วก็โดนหลอก คุณรู้สึกสงสัยแต่ณวันนี้ ขอเพิ่มอีกนิดนึง คุณรู้อะว่าแบบ คุณโดนกดขี่คุณโดนข่มเหง คุณโดนเอาเปรียบสังเกตนะถ้าจากหน้าไพ่พลังงานคุณจะเป็นหญิงหรือชายมาดูนะคุณสลับฝั่งเอาเองแต่ว่าจากหน้าไพ่เนี่ยพลังงานคุณคือคนนี้นะที่แบกรับเอาไว้อะ แบกรับทุกความเจ็บปวดแบกรับทุกความรู้สึก แบกรับ ทุกอย่างที่เขาโยนมาให้คุณนะตอนแรกเป็นความสงสัยแหละว่านี่มันคือรักหรือเปล่าแต่พอมองด้วยความเป็นจริงหรือตามความจริงแล้วอะคุณกลับรู้สึกว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ความรักค่ะแต่มันคือการหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์แอบแฝงนะคะเนาะแล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าแบกรับอะไรอ่ะอยากรู้ ขอรีดูไพ่ก่อนนะ ถามว่าคุณเต็มใจจะทำให้เขาไหมคุณเต็มใจทำให้เขานะ เต็มใจมากๆที่จะทำให้เขา แล้วก็ แต่พอทำไปทำมาเนี่ยคุณก็รู้สึกถึงความที่แบบ เอ๊ะมันดูแปลกๆมันดูทำแม่งทำแม่งนะมันดูไม่ยุติธรรมนะ ถ้ามองจากหน้าไพ่อะรีบบอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องงาน แล้วก็เหมือนกับทำโดยที่เราไม่ได้เงินอ่ะ อันเนี้ยจากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ อ่ะต่อมาล่ะพลังงานฝั่งเขาเป็นยังไง High Priestess ช่วงนี้เขาอาจจะพยายามทำตัวแบบ คนมีเสน่ห์นะคะโปรยไปทั่วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูด ความสนใจจากผู้คนมากมายนะคะเข้ามาในชีวิตเขานะ ในช่วงเนี้ย บางคนนะคะก็ พยายามที่จะโชว์ว่าแบบเฮ้ยฉันมีคนเข้ามาสนใจฉันเยอะนะช่วงนี้แล้วก็แบบ บางคนก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมมุตินะคะ ไพ่ High Priestess ลี่เป็นไพ่ลี่มองว่าเป็นไพ่แห่งความมีเสน่ห์ลึกลับและซับซ้อนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบเนี้ยมันก็แปลได้ว่าเขาอาจจะ เปิดใจหรือคุยกับคนหลายๆคนนะคะในช่วงนี้เนาะเหมือนไปเรียนรู้อะค่ะกับคนหลายๆคนในชีวิตเขาไม่ว่าฝั่งคุณฝั่งไหนก็คือสลับฝั่งที่ลี่บอกเอาเนาะนะ ค่อนข้างที่จะไปเรียนรู้ผู้คนมากมายส่วนใหญ่ก็จะแบบ ก็ตัวเขาก็โปรยเสน่ห์เองด้วยแหละนะแล้วก็มีคนเข้ามาหาเขาเหมือนกันนะคะค่อนข้างก็ไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมานั่นแปลว่ามีคนเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะส่วนตัวคุณล่ะ ไม่ธรรมดาคุณก็มีตัวเลือกนะจ๊ะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกในเรื่องของ ความรักความใจเท่าไหร่เนาะเพราะเหมือนกับคุณเพิ่งแบบ เจ็บปวดกับความรู้สึกมาถามว่าถ้าคุณเปิดใจอ่ะคุณมีตัวเลือกไหมคุณก็มีค่ะมี พอๆกับเขาเลยมั้งนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะคุณยังไม่เปิดใจเพราะคุณรู้สึกว่า คุณน่ะเจ็บมาจากความรักครั้งนี้คุณขอกลับมารักตัวเองกลับมา ให้อภัยตัวเองก่อนนะคะเพื่อที่จะไปเริ่มใหม่กับชีวิตเนาะ นะคะแต่ตอนนี้มันอยู่ในภาวะของการเสียใจอยู่นะ ใครคนเราจะไปห้ามใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกอกหักรู้สึกเสียใจอ่ะมันเป็นไปได้ไม่ได้หรอกนะบอกว่าเธอก็สวยเธอก็หล่อเธอก็ดีทำไมเธอแบบไม่ลองเปิดใจหาคนใหม่ๆดูอ่ะ อย่าไปพูดอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าไปเจอใครที่แบบเจอภาวะอกหักอ่ะ ให้เขาอยู่ให้เขาใช้เวลากับตัวเองเยอะๆก่อน คนเราอ่ะอาจจะต้องให้ความรักตัวเองมากพอก่อน ก่อนที่จะไปรักคนอื่น อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าดึงใครเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนของแบบความรักที่มันเสียหายไปแล้วคิดว่ามันจะทดแทนกันได้ บางทีมันทดแทนกันไม่ได้นะ ความรู้สึกคุณตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะพลังงานฝั่งเขาเป็นยังไง เขาเหมือน รู้สึกว่าอนาคตที่หวังเอาไว้หรือที่วางเอาไว้อะค่ะ มันถูกพักลง ไพ่นี้คือเป็นไพ่ของการมอง ในเรื่องของอนาคตเนาะว่าหรือการวางแผน ระยะไกล แต่ลี่รู้สึกว่าพอมันเป็นไพ่คว่ำแล้วเราไพ่ใบนี้มาประกอบอะ มันเหมือนกับ มันถูกวางตึ้งเอาไว้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของขวัญน่ะแต่มันคือแบบสิ่งที่หวังว่าอยากจะได้แต่มันไม่ได้อะ อนาคตที่วางกันไว้หรือคุณกับเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่วางร่วมกันนะเพราะว่าลี่เห็นในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องงานขึ้นมาแต่มันไปกันไม่ได้แล้วอะค่ะตอนนี้มันพังลงไปแล้วอะ นะ อ่ะพลังงานฝั่งคุณขึ้นมา <laughs> คุณน่ะ ในพลังงานใบเนี้ยถ้าถามลี่นะ มันก็มีความรู้สึกแบบ เป็นห่วงเขานะหรือแบบ มีความแบบเป็นห่วงเป็นใยเขาแหละแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมาเพราะคุณรู้สึกว่าไม่อยากแสดงอะไรออกมาเยอะละนะคะไม่อยากที่จะไป take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะกลัวไปแล้วนะคะ แล้วในขณะเดียวกันอะพลังงานคุณอะเป็น King of Cup เนาะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่เข้าใจหรือ เป็นคนที่ ดูเข้าใจคนง่ายนะคะ มันก็เลยทำให้พลังงานนี้ออกมาเป็นว่าคุณเป็นคนที่แบบดึงดูด ความสัมพันธ์ให้หลายๆคนเข้ามาสนใจคุณในช่วงนี้นะ ก็ยังย้ำอยู่นะคะว่า มันก็มีว่าบางช่วงเวลาไปห่วงใยเขาแต่ในบางช่วงเวลาเนี่ยของตัวคุณอ่ะก็เหมือนแบบมีคนที่แบบเข้ามาแย่งกันแบบ ลุมจีบคุณด้วยแบบ ด้วยตอนนี้คือเสน่ห์ของคุณมันชาร์มมิ่งออกมาเหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมาค่ะ ทำไม ขอขยายหน่อยค่ะ เขา อยู่ๆนะคะ ตอนแรกอาจจะที่รีบบอกไปเนาะว่าเขามีตัวเลือกเข้ามานะคะ ในชีวิตเต็มไปหมดเลย แล้วเขาพยายามโปรยเสน่ห์แล้วก็ไปเรียนรู้หลายๆคน แต่สุดท้ายค่ะ คือการเรียนรู้ของเขาอ่ะมันก็หยุดลงอ่ะ อยู่ๆเขาก็อยากรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากทำแล้วอ่ะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอยากพัก อยากอยู่กับตัวเอง อยากให้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ พยายามกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้าถามว่าตอนนี้เขามีใครไหม ถ้าจากหน้าไพ่ตอนนี้ยังไม่มีใครนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเดิมทีก็พยายามไปเรียนรู้ผู้คนเนาะ แต่พอตอนนี้มันเหมือนหอคอยมัน ถล่มลงมา Tower มันขึ้นมา นั่นแปลว่าเขาหยุดชะงักจากการกระทำที่เขาอะทำเนาะ ก่อนหน้านี้ที่ได้อ่านก็คือเขาไปโปรยเสน่ห์นะ เจ้าชู้ประตูดินหรือแบบ โปรยเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ แต่เขาหยุดแล้วนะตอนนี้ หยุดเพราะอะไรแต่ก็มาดูฝั่งคุณก่อน เฮ้ย คุณน่ะ ถึงขั้นแบบบางคนนะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานเลยนะ ว่าถ้าคนนี้นะ ไม่ใช่ขอให้ตัดทิ้งนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออะค่ะ เคารพนับถืออะขอให้ตัดเขาออกไปจากชีวิต อย่าให้กลับเข้ามาอีกเลย ไม่ว่าทางไหนก็แล้วแต่อย่าให้เขาได้กลับเข้ามาในชีวิตอีก เพราะว่าคุณไม่พร้อมที่จะต้อนรับคนที่ ทำร้ายจิตใจคุณ แบบนี้อีกแล้ว พลังงานคุณเด็ดขาดมากเลยนะ เหมือนตั้งแต่แรกๆแล้วอ่ะ ก็เป็นพลังงานที่เด็ดขาดแล้วอ่ะนะคะ เหมือนกับ ถ้า จะให้กลับไปทรมานแบบเดิม ฉันก็คงไม่เลือก ฉันก็คงไม่เอา ฉันก็รู้ตัวรู้คุณค่าของฉันพอ ต่อให้เสียใจ ฉันก็ยอมเสียใจในพื้นที่ของฉัน และฉันก็จะแบบ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ พลังงานเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าจะไปขอเรื่องคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะขอให้แบบให้คุณอะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรัก ว่าแบบขอให้ได้ให้และรับที่มันเท่าๆกัน ไม่ใช่แบบคนนึงให้จนแบบหมดแรง อีกคนนึงก็รับจนแบบเต็มอิ่ม จนมันเกินมันล้นนะคะ จนมันกลายเป็นความอึดอัดไปเสีย ซะดื้อๆนะอะไรแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาค่ะ พลังงานฝั่งเขาขึ้นอะไร ตอนนี้เขามีความสุขกับการอยู่คนเดียวนะคะ แต่การอยู่คนเดียวของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ว่า ตัวเขาไม่ได้คิดอะไรนะ ตัวเขาคิดนะคะ จากหน้าไพ่อ่ะ นอนคิด อยู่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะไปยังไงต่อ ขอหยุดทุกอย่าง หยุดการกระทำทุกอย่าง เพื่อที่จะ มาคิด หลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเองที่ผ่านมาว่า เฮ้ย เราทำถูกหรือเปล่าวะที่ผ่านมา เราทำถูกต้องแล้วใช่ไหม เหมือนกับเริ่มจะคิดเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตที่เกี่ยวกับความรักที่ผ่านมา หรือเรื่องที่เขามาทำกับคุณก็ได้นะ ขออีกสักหนึ่งใบได้ไหมล่ะ เหมือนเขาอยากกลับมานะคะ คือถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าเขาพยายามคิดนอนคิด เยอะคิดมาก คิดอยู่กับตัวเองคิดอย่างนั้นแหละ จนเขารู้สึกได้ว่าการมีคุณมันแบบ มันจะดีอ่ะ มันจะดีสำหรับเขามากกว่าที่ไม่มี นะคะ เขาคิดได้นะ แต่อันนี้เท่าที่รู้สึกอะเหมือนกับ ทุกอย่างมันจะดูสายเกินไปแล้ว เพราะฝั่งคุณอะเหมือนกับก็ชัดเจนอะก็บางคนก็ไปขอพรมาเลยว่าไม่เอานะ ถ้าเป็นแบบนี้คือฉันขอความยุติธรรม ฉันขอใช้เหตุผลในการเลือกความรักมากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกไปแล้วนะคะอ่ะแล้วพลังงานฝั่งคุณเลือกอะไร ถ้าไพ่ใบนี้รีบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่แบบคุณจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้นะคะ แล้วก็บางคน success ในเรื่องของการทำอาชีพ การหาเงิน การที่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับสายต่างประเทศได้ สายที่เป็นต้องใช้ภาษาได้นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องแบบ เดินทางเพื่อที่จะไปเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของงาน ที่มันต้องใช้ภาษาได้นะคะ แล้วก็ได้มูลค่าของเงินเนี่ยค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างสูงด้วย ขออีกสักหนึ่งใบ เชื่อไหมว่าการทำงานของคุณอาจจะพาทำให้คุณได้ไปเจอรักที่ดีด้วยนะ บางคนทำงานอยู่อาจจะได้ไปเจอ คนที่ทำงานร่วมกันแล้วแบบ ไปเจอเขาคนนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคู่คนคนนั้นของคุณนะ เอาซิพลังงานคุณแน่สุดนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เธออยู่ๆคนนี้เขาอยากมายื่นคอมมิตเมนต์ให้เธอ เป็นคุณคุณจะเอาไหม อยู่ๆก็อยากมาแบบ ตัดสินใจละ เลือกละ เนี่ย เห็นไหมตอนเนี้ย สี่ดาบ ดาบอีกอันนึงอยู่ข้างล่าง หยิบดาบขึ้นมาจากใต้เตียงละ เพื่อมา ตัดสินใจที่จะมาพูด แล้วก็ขอคอมมิตเมนต์จากคุณนะคะ แต่ไพ่จบเท่านี้อ่ะ ไพ่จบเท่านี้แล้วคือตัวคุณก็กลายเป็นว่าคุณไปเจอคนที่แบบ คนที่ดูคู่ควร คนที่ดูเหมาะสมกับคุณอ่ะ แล้วยังไงต่อ อ่ะ มาเปิดบทสรุปกันดีกว่าว่าแล้วสุดท้ายอะค่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะ ขอภาพรวมสักนิดหนึ่งนะ ขอภาพรวมในความสัมพันธ์นี้หน่อยว่ามันจะเป็นยังไง รับทรัพย์ หวงแหน ในความสัมพันธ์นี้นะ มีคนหยิบเหรียญขึ้นมาเข้ามาให้เนาะแต่คุณไม่รับเหรียญนั้นนะ คุณพยายามถือสี่เหรียญนั้นไว้กับตัวเองนะคะแล้วก็ไพ่เนี่ยเป็น อัศวินไม้เท้าเนาะแต่ว่าดันคว่ำคุณไม่ให้เปิดโอกาสให้เขาเข้ามากลับมาในชีวิตคุณแล้ว นะคะคุณใจแข็งมากเพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณแล้วอะค่ะแล้วทำไมเราจะต้องกลับไปแบบ ยุ่งกับเจ้าขยะเปียกอีก <laughs> เจ้าขยะเปียกอีกใช่ป่ะ เพราะว่าอะไรเพราะพลังงานใต้สำรับขึ้นมาว่าฝันร้ายเนาะนั่นแปลว่ามีฝั่งใดที่ไม่เปิดโอกาสให้เราทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ได้แต่คิด แล้วก็เสียดายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างมันดูสายเกินไปหมดแล้วเนาะโอเคพลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะถ้าใครรู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าตรงนะคะก็ น้อมรับไปแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ตรงนะคะก็ฟังเป็นแค่นิทานก่อนนอนนะคะหรือใครมาเปิดดูช่วงเช้าก็ มาเปิดในช่วงกลางตอนอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าก็ได้นะจ๊ะโอเคป่ะยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะคะให้กับลิลลี่ด้วยนะคะเนาะจะได้มีกำลังใจมาอ่านให้กับทุกคนได้อีกแล้วก็ถ้าอนาคตนะคะลี่สามารถสร้างรายได้นะคะจากช่อง YouTube ได้แล้วเนี่ยลี่ก็จะซื้อไพ่ใหม่ๆนะคะมาอ่านให้กับทุกคนนะคะโดยนำรายได้ตรงนั้นมาซื้อนั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกคนก็มาคอมเมนต์นะคะมากดไลค์มาเป็นกำลังใจให้กับลี่ด้วยนะคะเพื่อให้ ช่องลี่สามารถสร้างรายได้ได้เร็วๆนะคะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝันดีและ อรุณสวัสดิ์ละกันเนาะเพราะไม่รู้ว่าใครฟังในช่วงไหนบ้าง <laughs> ขอให้เป็น วันที่ดีๆสำหรับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ